โรคกระดูกสันหลังคดก็เป็นภาวะของกระดูกสันหลังที่มีความผิดรูปนะครับอาจจะมีการคดเอียงไปทางด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ถ้ามีการคดเอียงไปทางด้านระดับอกหรือระดับเอวระดับใดระดับหนึ่งก็จะเป็นรูปตัว C แต่ถ้าเกิดว่ามีความคดเอียงทั้งสองระดับทั้งอกทั้งเอวก็จะเป็นรูปตัว S ซึ่งในภาวะของกระดูกสันหลังคดเนี่ยอาจจะเจอได้ตั้งแต่กำเนิดนะครับหรือว่าในเด็กเล็กหรือว่าในวัยรุ่นหรือว่าเกิดในผู้ใหญ่ก็ได้แต่ถ้าเริ่มเกิดในวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นกลุ่มที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับ ครับก็ตามที่กล่าวมาแล้วนะครับในภาวะกระดูกสันหลังคดที่ไม่ทราบสาเหตุที่เกิดในวัยรุ่นเนี่ยนะพอไม่ได้ตรวจเช็คหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็มาเจอในตอนช่วงเป็นวัยผู้ใหญ่ นะครับก็จะเจอกระดูกสันหลังคดในวัยผู้ใหญ่แล้วก็พออายุมากขึ้นนะครับก็มีความเสื่อมของข้อต่อนะครับหรือว่ามีภาวะกระดูกพรุนทำให้กระดูกหลังยุบขึ้นมานะครับก็ทำให้กระดูกหลังคดขึ้นมาอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่เคยมีความคดเลยตั้งแต่วัยรุ่นนะครับพออายุมากๆพ้นวัยกลางคนไปนะครับมีภาวะ ข้อต่อหลังเสื่อมหรือว่ามีภาวะกระดูกพรุนเติมเข้ามาก็ทำให้มีภาวะกระดูกหลังคดได้ครับ ส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการอะไรนะครับนะถ้าภาวะเป็นลักษณะของกระดูกสันหลังคดเนี่ย บางคนไปเอ็กซเรย์ปอดนะครับตรวจสุขภาพประจำปีก็ไปเจอจากเอ็กซเรย์มาบางคนก็เป็นลักษณะของคนใกล้ชิดเนี่ยสังเกตเห็นว่าเดินตัวเอียงบ้างนะครับในลักษณะของไหล่นะครับไม่เท่ากันหรือว่าเอวคอดเอียงไม่เท่ากันนะครับหรือบางทีก็ก้มแล้วปรากฏว่าบางคนเห็นว่าในส่วนของกระดูกสะบักเนี่ยหรือว่ากระดูก ตัวกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันนูนขึ้นมานะครับเนื่องจากภาวะกระดูกสันหลังคดเนี่ยไม่เพียงแต่คดอย่างเดียวมันมีการหมุนไปด้านที่คดด้วยนะครับทำให้ส่วนนั้นเนี่ยมันนูนขึ้นมาได้ครับ ครับเออนอกจากที่สังเกตพบว่า ระดับไหล่หรือว่าเอวไม่เท่ากันหรือว่าพบว่าสะบักหรือว่ากล้ามเนื้อมันนูนขึ้นเวลาก้มแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะไม่ได้มีอาการอะไรชัดเจนถ้าเกิดว่ากระดูกหลังคดไม่มากแล้วไม่มีภาวะเสื่อมเติมเข้ามาแต่ในรายที่มีภาวะความเสื่อมของข้อต่อเติมเข้ามาเนี่ย อาจจะเกิดภาวะปัญหาเรื่องของอาการปวดหลังขึ้นมานะครับอาการปวดหลังก็ปวดไปตามการใช้งานมีการขยับเขยื้อนหรือว่าก้มยกของแล้วก็ปวดหลังจากความเสื่อมของของข้อต่อหลัง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่ามีลักษณะของการความเสื่อมเนี่ยเป็นไปมากๆนะครับแล้วก็มันมี การกดเบียดของตัวเส้นประสาทนะครับทำให้มีอาการปวดหลังปวดร้าวลงขาขึ้นมาได้ นะครับทำให้มีอาการชาหรืออ่อนแรงแล้วก็มีเรื่องของ บางคนก็กั้นอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ ครับก็มีการตรวจร่างกายทั่วไปนะครับดูระดับเอวระดับไหล่ว่ามีความเอียงความคดมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีการตรวจทางระบบประสาทนะครับเพื่อดูว่า มีการกดเบียดตัวเส้นประสาททำให้อ่อนแรงหรือเปล่านะครับ การส่งตรวจอย่างอื่นก็ได้แก่การส่งเอ็กซเรย์นะครับเพื่อดูว่ามุมหรือว่าองศาความคดความเอียงอยู่มากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วก็การส่งตรวจทางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อดูว่ามีการกดเบียดตัวเส้นประสาทอยู่ตรงตำแหน่งไหนบ้างครับ ในรายที่กระดูกหลังคดไม่เยอะไม่มีอาการปวดหลังนะครับเราก็จะแนะนำให้คนไข้ปฏิบัติตัวเพื่อไม่ให้เกิดภาวะข้อต่อหลังเสื่อมและทำให้กระดูกหลังคดเพิ่ม นะครับ ในรายคนที่มีอาการข้อต่อหลังเสื่อมแล้วทำให้หลังคดเพิ่มนะครับแล้วก็หลังคดมากขึ้นนะครับจนมีอาการปวดหลังนะครับหรือว่ามีการกดเบียดเส้นประสาททำให้เกิดอาการชาหรืออ่อนแรงนะครับเบื้องต้นเรารักษาโดยการไม่ผ่าตัดก่อนนะครับนะได้แก่การทานยาทำกายภาพบำบัดนะครับหรือว่าการปรับการใช้งานนะครับถ้าการรักษาโดยการไม่ผ่าตัด แล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับหรือบางคนหลังคดเยอะๆมากๆปวดหลังมากเดินได้ไม่ไกลยืนได้ไม่นานหลังค่อมเยอะนะครับเราอาจจะพิจารณาในการผ่าตัดเพื่อไปแก้ภาวะที่คดขึ้นมาเพื่อให้หลังตรงขึ้นนะครับ โดยการไปจัดกระดูกแล้วก็เชื่อมกระดูกหลังนะครับใส่เหล็กยึดกระดูกเชื่อมกระดูกหลังแล้วก็ พร้อมกันนั้นถ้าเกิดคนไข้มีอาการของการกดเบียดตัวเส้นประสาทแล้วก็ไปขยายโพรงของเส้นประสาทให้กว้างด้วย ก็มีผลต่อภาพลักษณ์ของคนไข้นะครับนะไม่ว่าคดปานกลางหรือคดเยอะแต่ในรายที่คดเยอะนะครับมีความเสื่อมเติมเข้ามาแล้วทำให้กระดูกสันหลังคดเยอะก็จะมีเรื่องของอาการปวดนะครับบางคนคดไปจนหลังค่อมมากๆก็ทำให้ปวดหลังมากเดินได้ไม่ไกลยืนได้ไม่นานก็มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ในระดับอกถ้ามีการคดเยอะๆก็อาจจะมีผลต่อการทำงานของปอด นะครับถ้ามีการกดเบียดตัว เส้นประสาทร่วมด้วยก็จะทำให้มีอาการชาอ่อนแรงของขาหรือว่าอาจจะมีผลต่อการขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะได้ครับ ครับก็จากที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดแล้วนะครับเราจะพบว่าภาวะกระดูกหลังคดในผู้ใหญ่เนี่ยนะครับจะมีภาวะข้อต่อหลังเสื่อมหรือว่าภาวะกระดูกพรุนที่เติมเข้ามานะครับไม่ว่ากลุ่มที่เคยมีคดมาตั้งแต่วัยรุ่นอยู่แล้วนะครับหรือว่ามีภาวะกระดูกหลังเสื่อมข้อต่อเสื่อมที่เกิดมาในคนสูงอายุ นะครับ พวกนี้เราจำเป็นที่จะต้องดูแลนะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะพวกนี้ขึ้นมา ได้แก่การปรับเรื่องการใช้งานหลัง ไม่ก้มไม่ยกของหนัก การบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวได้แก่กล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลังให้แข็งแรงนะครับ ผู้สูงอายุก็คอยเช็คดูเรื่องภาวะกระดูกพรุนนะครับนะ อาจจะต้องมีการทานอาหารที่มีคุณค่าเสริมนะครับ ทานแคลเซียมทานนมนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะกระดูกพรุนขึ้นมา ในแง่ของการผ่าตัด ปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ช่วยนะครับในการรักษาเพื่อให้คนไข้ปลอดภัยมากขึ้น ลดภาวะแทรกซ้อนของการผ่าตัดนะครับ แล้วได้ผลลัพธ์ในการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจ นะครับ เพื่อให้คนไข้สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้ดีขึ้น